สวัสดีครับ ท่านทั้งหลาย หลังจากห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง วันนี้มีเครื่องราง มาแบ่งปันให้ชมครับ เป็นเสือแกะกรามช้างน้ำของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่จังหวัดระยอง กรามช้างน้ำคือเขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับ จริงๆผมก็ยังไม่เข้าใจ แต่รู้ว่าเป็นวัสดุอย่างหนึ่ง โปร่งพรุน เหมือนฟองน้ำ แต่แข็งมาก และมีน้ำหนักเบา เรื่องกรามช้างน้ำนี้มันมีที่มาที่ไปครับ มีประวัติมีเรื่องราว ไปค้นหาไปศึกษาได้ครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่เชื่อถือบางคนบอกว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็ช่างเขาครับ การเชื่อถือ การชอบ การยอมรับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลครับ ชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ดุลยพินิจพิจารณา ใช้วิจารณญาณรับชมกันดูครับ ที่เอามาลงให้ดูนี่เผื่อว่าอาจจะมีคนมีหรือเก็บไว้ หรือคนไม่มีก็มาศึกษา เผื่อจะเป็นแนวทางได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ศิลปะจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เรียกว่าเสือชีต้า รูปทรงจะไม่ต่างกันหรอกครับ พอดีผมมีอยู่สองชิ้น จะไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ศิลปะการแกะ ก็อยู่ในแนวนี้ครับ แต่แบบนี้พิมพ์นี้จัดว่าเป็นที่นิยมสำหรับเสือของท่านนะครับ พุทธคุณที่เขาเล่ากล่าวถึงกันมาคือ กันคุณไสย การทำเสน่ห์ กันของไม่ดี กันถูกกระทำย่ำยี บางคนอาจจะไม่เข้าใจครับ คำว่าถูกกระทำย่ำยีคืออะไร การถูกกระทำย่ำยี หมายถึง การถูกหลอกลวงล่อลวง การเอารัดเอาเปรียบ การโกง แบบนั้นครับ คือไม่ตกเป็นเหยื่อของเขา แบบนั้นนะครับ ทำทุกอย่างที่ไม่ดีกับเรา เรียกว่ากระทำย่ำยีครับ หวังว่าเป็นประโยชน์บ้างนะครับ มีก็มาแบ่งปันกันชมครับ มีหลายคนพูดว่าต้องพิจารณาความเก่าของวัตถุ หรือวัสดุ มันก็จริงครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าไอ้ความเก่าที่ว่านั้นน่ะ มันเป็นได้ไม่เสมอกันทุกครั้ง บางคนไปแช่น้ำ บางคนไปโดนความชื้น มันก็เก่าจนเป็นราขึ้น ดำ แต่บางคนเก็บวางบนหิ้ง บางคนใส่กล่องใส่อับไว้ มันก็แลดูใหม่ มันมีหลายอย่างหลายครั้งนะครับ ที่เราเจอของอายุนานมาก แต่ว่าแลดูใหม่แล้วเราก็พลาดไป เราคิดว่าโอ้ใหม่จัดไม่สนใจ แต่เราลืมนึกถึงไปว่ามันต้องอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยครับ ว่าการเก็บรักษาจะเป็นอย่างไร เก็บดีแค่ไหน ดูแลแค่ไหน อันนั้นจะเป็นตัวแปรอีกครั้งหนึ่งครับ ให้เราเข้าใจว่าวิธีการมันไม่เหมือนกันสักทีเดียว การที่จะเกิดความเก่า ก็โอเคครับ คงมีแค่นี้ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ